สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ มีใครสงสัยไหม เรื่องที่ทำคลิปเมื่อวานเรื่องวีซ่าอัน Long Term Resident นะพี่น้อง คือเมื่อวานคือเฮ็ดคลิปนั่นว่าติ มันมีประเด็นจ้า ได้ยินข่าวว่ามีคนอยู่สโลวีเนียเลยแหละ เหมือนแบบว่ามีคนอยู่สโลวีเนียเนี่ย เป็นคนทำงานเนาะ แล้วเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศที่สามพี่น้อง ไปเฮ็ดอยู่เบลเยียม บัดทีนี้นางใช้บัตรประชาชนเป็นโตเก่า โตเก่าคือโตใด คือโตบัตรสีชมพูน่ะจ้ะ ซึ่งบัตรสีชมพูหรือว่าบัตรใหม่เขาก็เขียนอยู่แล้วใช่ไหม คนที่ได้วีซ่าถาวรสำหรับทำงานน่ะ คือในสโลวีเนียหรือว่าประเทศอื่นเราไม่มั่นใจนะ ประเทศอื่นไม่มั่นใจนะ แต่สโลวีเนียน่ะเขาจะเพิ่มให้โดยอัตโนมัติก็คือ long term resident โดยเราไม่ต้องยื่นขอเปลี่ยน เพราะว่าคนที่ได้วีซ่าทำงานในสโลวีเนีย พอได้ครบถาวรก็คือเขามีคุณสมบัติครบ คุณสมบัติครบก็คืออยู่มาครบห้าปีแม่นบ่จ๊ะ อยู่มาครบห้าปีมีรายได้ ไอ้เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ เขาเรียกอะไรวะ มีรายได้สม่ำเสมอน่ะ คือเลี้ยงตัวเองได้ เขามีคุณสมบัติครบ เพราะฉะนั้นสโลวีเนียก็คือเปลี่ยนเพิ่มตัวเลขให้โดยอัตโนมัติ ไม่ใช่ตัวเลข เพิ่มตัวอักษรให้โดยอัตโนมัติก็คือจะเป็น long long term resident ใช่ไหม เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะข้อยก็บ่เคยได้สนใจเนาะ เพราะว่ามันบ่ได้เกี่ยวกับเรา แล้วอีกอย่างเราบ่ได้เฮ็ดเรื่องแบบนี้ เราก็เลยบ่บ่เคยขอถามเบิ่งบัตรประชาชนไผ จนกระทั่งมีข่าวมีคราวนี้แหละว่ามีน้องคนหนึ่ง น้องหรือพี่ไม่รู้ ก็คือนางได้ถาวร แล้วนางไปทำงานที่ จะไปทำงานที่ประเทศอื่นนั่นแหละ แล้วนายจ้างที่ประเทศอื่นบอกว่า ไม่นะ บัตรนี้ใช้ไม่ได้ บัตรประชาชนไอ้แบบนี้ใช้ไม่ได้ เธอต้องไปเปลี่ยนเป็น long term ของ อี ยู ว่าซั่น เออ ด้วยความว่าคนบ่ฮู้เนาะพี่น้อง โอ๊ยคิ้วข้อย อย่า อย่า อย่าคอมเมนต์คิ้วข้อยเด้อ ด้วยความที่คนบ่ฮู้หรือเปล่า ก็เลยต้องกลับมา กลับมาก็ขอเปลี่ยนบัตรใหม่ ไอ้บัตรใหม่ในที่นี้คือมันไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะคะ แค่หน้าตามันใหม่ เพราะว่าตั้งแต่สองสามปีขึ้นหลังมานี่ สโลวีเนียเขาเปลี่ยนบัตรใหม่เนาะจะเป็น biometric ใช่ไหมคะ ก็คือมีสแกนลายนิ้วมืออะไรเข้าไปในบัตร ก็เปลี่ยนมาแค่นั้น พอกลับไปเขาก็ไม่ทำให้ ประเด็นนี้มีอยู่กรณีเดียวคือ นายจ้างประเทศที่สามนะไม่มีศักยภาพพอในการจ้างงาน หรือว่าไม่รู้ ก็เลยสรุปก็คือไม่ได้จ้างนางนะคะ ตอนนี้นางก็ไปเป็นผีน้อยอยู่ไหน เออ เรื่องนี้เรื่องจริงไหมเรื่องจริงนะ ที่ขึ้นไล่นี่ก็สิบอกว่า long term easy อ่า long term resident น่ะ เขาให้ automatic สำหรับคนที่อยู่มีคุณสมบัติครบเนาะ ในสโลวีเนียได้อัตโนมัติเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสมมุติว่าใครที่ไปทำงานประเทศอื่นแล้วนายจ้างบอกว่า ไม่เธอต้องไปเปลี่ยนบัตรก่อน มั่วจ้ะ บัตรนะพร้อมอยู่แล้ว อยู่ที่ว่านายจ้างนะพร้อมจะจ้างทำงานหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าคนที่เป็น long term resident น่ะ ไม่ใช่โควต้าแรงงานนะ ไม่ได้เป็นโควต้าของแรงงานต่างด้าว ที่พูดเมื่อวานเนาะ เขาจะเป็นตัวเลือก เขาจะเป็นตัวเลือกเหมือนกับรองจากคนยุโรปนะพี่น้องรองจากคนในพื้นที่รองจากคนในประเทศนั้น แต่ว่ามันเหมือนเหมือนการย้ายประเทศแต่เป็นประเทศสำรองขึ้นมาอีกทีหนึ่งจะต้องทำการขอวีซ่าในประเทศปลายทางเพิ่ม แล้วก็ขอมีขอ work permit เพิ่ม แต่เอกสารมันจะง่ายกว่านะคะ เมื่อวานที่ได้เว้าไปแล้ว อืมสำหรับใครที่บ่เข้าใจเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนะเฮ็ดเป็นคลิปพี่น้องเฮ็ดเป็นคลิปก็ย้านบางคนบ่เข้าใจหรือใด ๆ ก็เลยมาพูดโดยทั่วกัน ไม่เคยขึ้นไลฟ์เวลานี้เลยนะ ตื่นขึ้นมาอยากพูดเฉยๆ เพราะว่าวันนี้จะไม่ว่าง วันนี้จะทำงานยาวเลย คิ้วทำไมเป็นแหว่งๆ กลับมาจากข้างนอกแปรงฟันอย่างเดียวแล้วก็นอนถอดคอนแทคเลนส์แล้วก็นอนก็เลยกลายเป็นว่าตื่นมาก็ยังสวยเนาะ ไปละ บ๊ายบาย จะไปหากาแฟกินแล้วพี่น้อง